สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับผมพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับกะสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับการเข้าด้ามเสียมนะครับเสียมที่ใส่สำหรับขุดเหง้าไผ่นะครับแซะเหง้าไผ่เพื่อเอาเหง้าของไผ่เนี่ยครับมา เพาะปลูกมาชำนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นเสียมนะครับที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดนะครับได้สั่งซื้อมาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับกะเสียมกะ มีความหนานะครับประมาณนะครับ7 มิลลิเมตรนะครับ7มิล8มิลนะครับ นี่ครับทำมาจากแหนบรถนะครับเหล็กที่ทำมาจากแหนบรถเอามาตีนะครับตีผ่านกระบวนการความร้อนตีแล้วก็ ชุบแข็งอีกที่หนึ่งนะครับ ครับในส่วนของด้ามนะครับก็จะใส่เหล็กนะครับอยู่นี่ก็จะมีเศษแป๊บสตีมนะครับแป๊บสตีมขนาด 1.5 นิ้วนะครับความหนาอยู่ที่4 มิลนะครับ4 มิลลิเมตรนะครับเป็นเศษเหล็กที่เหลือจาก การเอามาเฮ็ดเตานะครับเอามาเฮ็ดเตาสำหรับ1ก้อนเชื้อเห็ดนะครับก็จะใส่ด้ามตัวนี้นะครับจะมีน้ำหนักหลายจักหน้อยนะครับตัดวิธี ความยาวนะครับ170 เซนติเมตรนะครับเพื่อให้มีน้ำหนักจักหน่อยเวลาลงน้ำหนักในการ ขุดเหง้าไผ่นะครับกะจังสิได้น้ำหนักดี ครับในส่วนของด้ามนะครับเราก็จะทำการบากนะครับบากให้เป็นร่องเข้าไปนะครับ ประมาณนะครับจัก5 เส้นนะครับบากเข้าไปประมาณ5 เส้นแล้วก็เพื่อที่จะได้ไปคาบกับ ชิ้นตัวเสียมนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นการบากเข้าไปก่อนนะครับ ครับผมนะครับ ทำการบากแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ เสียบเข้ากับใบเสียมได้แบบนี้นะครับ คาบได้เลยแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมนะครับ เชื่อมติดนะครับ ในส่วนของด้ามกับตัวเสียม ให้มีความ แข็งแรงคงทนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปครับก็เป็นการเชื่อมนะครับเชื่อมในส่วนของด้ามนะครับด้ามเหล็กนะครับ ให้ติดกับตัวเสียมนะครับให้แข็งแรงนะครับเชื่อมให้แข็งแรง เชื่อมหนาๆติดให้ดีนะครับ แล้วก็เจียนะครับเจียตกแต่งให้สวยงามนะครับ เจียขี้เชื่อมออกนะครับ ก็จะได้ เสียมที่มีความแข็งแรงนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานหนักๆกระแทกกระทุ้งหนักๆได้นะครับเนาะ ครับก็เราก็จะได้เสียมที่พร้อมใช้งานครับลองเอาไปสั่งเบิ่งก็สิได้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณนะครับ4 โลครึ่งนะครับ4 โลครึ่งน้ำหนักกำลังดีนะครับน้ำหนักกำลังดีในการทำงานนี่เหมาะเหม็งมากนะครับลองเสียบเบิ่งครับพี่น้อง เข้าแน่บ่นี่เสียม <laughs> ครับผมพี่น้องนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมสิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งนะครับขั้นตอนการใช้งานเสียมสำหรับขุดเหง้าไผ่นะครับเนาะพี่น้องครับอ่ะลองเบิ่งครับสิเข้าบ่นะครับ สับโชะนะครับ อ้าวสับโชะนะครับ อ้าวสับเข้าไปนะครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยนะครับ ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานของเสียมใหม่ของเฮานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ น้ำหนักดีนะครับ ทดลองมาสับหน่อไม้เบิ่งครับพี่น้อง สับหน่อไม้เป็นใด เทื่อเดียวขาดบ่นะครับ ลองเบิ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ สับหน่อไม้ก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นเสียมอเนกประสงค์นะครับ แทงปาล์มก็ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ ครับผม ครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของคลิปนะครับ คลิปสั้นๆ นะครับ คลิปการทำนะครับ เสียมสำหรับขุดเหง้าไผ่กะได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อจะบ่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆ ที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านจะได้เฮ็ดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ